วันนี้มีโครงการดีๆจาก กัลฟ์ มาฝากกันด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะเป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลา สาม ปีกันแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยล่าสุดค่ะทางด้านของ กัลฟ์ นะคะ มีการจับมือกับทันตะจุฬาสานต่อโครงการ กัลฟ์ Sparks Smile ปีที่ สาม ค่ะ บริษัท กัลฟ์ Energy Development จำกัดมหาชน ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สานต่อโครงการออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ กัลฟ์ Sparks Smile มอบรอยยิ้มสดใสให้ชุมชน ต่อเนื่องเป็นปีที่ สาม ค่ะ โดยในปีนี้สถานที่แรกที่ทางโครงการเลือกมาออกหน่วย ก็คือโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ ซึ่งนับเป็นการออกหน่วยพิเศษ เพื่อขยายขอบเขตกลุ่มผู้ได้รับการรักษาเพิ่มเติม เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรับบริการทันตกรรม ที่มีคุณภาพกับกลุ่มผู้พิการทางสายตา โดยเป็นการต่อยอดโครงการจากจุดเริ่มต้น ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะออกหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ ไปยังพื้นที่ห่างไกล จากศูนย์บริการสาธารณสุข หรือยากต่อการเข้าถึงการรักษาทางทันตกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในสังคม ได้รับการรักษาจากทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพ โดยจะให้บริการตรวจรักษาปัญหาสุขภาพช่องปากในเบื้องต้นนะคะ เช่นทั้งการอุดฟัน ถอนฟัน ขูดหินปูน เคลือบฟลูออไรด์และเอ็กซเรย์ รวมไปถึงทันตกรรมที่ซับซ้อนอย่างการผ่าฟันคุด ซึ่งจะสามารถให้บริการผู้ป่วยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อวัน นอกจากนี้ค่ะยังมีพนักงานกัลฟ์เป็นอาสาสมัครในการช่วยลงทะเบียน และช่วยดูแลผู้ป่วยในเบื้องต้น ปีนี้นะคะจะมีการออกหน่วยอีก สาม ครั้ง สามารถติดตามข้อมูลของโครงการเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กัลฟ์สปาร์ค ดอท ทีเอช ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่ทางด้านของ กัลฟ์ นั้นทำมาโดยตลอดเพื่อที่จะดูแลสังคมนะคะ